ประเทศลื้อมันเฮงซวย
ดังขึ้นอีก
ประเทศลื้อมันไม่พัฒนา เออ กูรู้แล้ว รู้มาตั้งแต่ 5 ปีก่อนแล้ว ไอ้ประเทศคอร์รัปชัน ประเทศมึงเองเคยตรวจสอบหรือยัง อ๋อ ลืมไป ตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน รัฐบาลลื้อมีผลงานอะไรบ้าง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อั๊วจะแฉรัฐบาลลื้อ นายกประเทศลื้อมันเลว
Yeah, I know. I know.
ขอให้นายกลื้อตาย
สาธุ
นี่อั๊วด่านายกลื้ออยู่นะ มึงก็ด่ามาสิ ใครห้ามมึง ประเทศลื้อเป็นประเทศกะเทย
มึงไอ้อีกะเทย
ประเทศลื้อมีแต่คนจน เดี๋ยวก็ไม่มีแล้ว จะรวยกันหมดเหรอ เปล่า อดตายกันหมด ผู้ชายบ้านอั๊วหล่อกว่าเยอะ แต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะ ประเทศไทยอาหารไม่อร่อย มึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะ ห้ามใช้อักษรจีนในประเทศไทย มึงก็ไปบอกกระทรวงศึกษาให้กูสิ กูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน ถ้าลื้อมาว่าจีน อั๊วจะเอากาลัดฟาดหน้าลื้อ ทุเรียนอะ you know ประเทศอั๊วมีมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มังกรบ้านมึงอยู่โอ่งข้างบ้านกูนี่ มังคุดบ้านลื้อไม่อร่อยเลย ใครให้มึงแดกเปลือก เอาหน้ากากคืนมา ไปทวงนายกเอาสิ เพราะกูก็ไม่ได้ใช้